สวัสดีครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมา วัดความสูงนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ว่าฤดูกาลนาปรังนะครับ ที่ปลูกข้าวเหนียวหอมนาคานั้นเขามีความสูงเท่าไหร่นะครับ ก็มีลูกเพจถามมานะครับ ว่านาปรังสูงไหมล้มหรือเปล่า ตอบเลยว่าไม่ล้มนะครับ ข้าวนาปรัง ข้าวหวานนะครับ เท่าที่เห็นดูข้าวหวานหนาๆแน่นๆหน่อยนะครับ ต้นเขาแข่งกันโต ล้มครับ ล้มระเนระนาดเจอพายุฤดูร้อนนะครับ แต่ว่าข้าวเหนียวหอมนาคาเรายืนหนึ่งนะครับ นะฮะนี่ครับ ไม่มีล้มสักต้นนะครับข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ไม่มีล้มเลยนะฮะไม่มีล้มเลย นะครับเพราะว่าเราปลูกแบบรถดำครับ ใช้รถในการดำนา เอาลงไปดูกันครับว่าหอมนาคาสูงประมาณกี่เซน ก็ไม่ลงไปเยอะนะครับ นี่นะฮะ ความสูงของข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ นับจากบริเวณรวงจุดสูงสุดของรวงนะครับ ก็ประมาณนะครับประมาณ70เซนนะครับ ถ้านับใบธงก็76นะครับ จุดนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งครับ จุดสูงสุดนะครับ จุดสูงสุด ปั๊บ นี่ครับ70เซนนะครับ ใบธงก็ประมาณ80นะครับรวง70ใบธงประมาณ80นะครับ อันนี้คือความสูงนะครับ ไม่ถึงเมตรนะครับไม่ถึงเมตร นี่ครับ นี่ครับก็70นะครับโดยเฉลี่ยนะครับ ความสูงของ นะครับ จุดโค้งของรวงนะครับ จุดโค้งของรวง70เซนนะครับ70เซน นะใบธงก็ประมาณ80เซนโดยประมาณนะครับ อันนี้คือฤดูกาลนาปรังนะครับบุกนาปรัง ก็จะต้นเตี้ยหน่อยนะครับ ถ้าเป็นข้าวนาปีก็จะสูงกว่านี้นิดนึง เราไปดูตอซังครับ ตอซังที่ทำการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวด้วยแรงงานคนเนาะ เอาคนเกี่ยวนะครับ ตอซังจะเหลือแค่นี้นะฮะ ตอซังจะเหลือประมาณ25เซน นะครับ25เซนโดยเฉลี่ย นะครับเกี่ยวแล้วก็จะเหลือ25ถึง30นะฮะ25 30นะครับ25ถึง30ประมาณนี้นะครับ ส่วนรวงนะครับรวงที่เกี่ยวออกมาแล้วนะครับ รวงที่เกี่ยวออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ วัดจากที่ตัดมาเนาะ นะครับ จากรวง ไปถึงต้นนะครับ ประมาณ60 ถึง 70นะครับ 60 ถึง 70นะครับ แปลงนี้น่าจะสูงกว่าเนาะ นะครับ นี่มา60นะครับ มานี่มาจากปลายนี้มา60นะครับ60นะครับ นี่ก็60ครับ60 70เซน โอเคเราไปวัดกันดูครับแปลงนี้เท่าไหร่ ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะครับ กำลังเก็บเกี่ยวอยู่ ปั๊บ จะประมาณ80เซนนะครับ70กว่า80ครับ โอเค อันนี้คือความสูงเฉลี่ยเนาะ เกี่ยวออกมาก็ได้เท่าที่เห็นครับ70กว่านะครับ70ถึง80เซนโอเค ก็จะประมาณนี้ เกี่ยวออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เกี่ยวออกมาแล้วก็จะได้ประมาณ60ก็จะเหลือต่อไว้ประมาณ10เซน นะครับ10 20โอเค ก็เอาให้เห็นคร่าวๆนะครับว่า ความสูงของข้าวเหนียวหอมนาคาก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็ความสูงในฤดูกาลนาปรังก็คือประมาณ70ถึง80เซน อันนี้คือความสูงนะครับเกี่ยวมาแล้วนะครับ ตัวที่เกี่ยวแล้วก็คือประมาณ60นะครับ60เซน นะครับพอดีมัดได้ นะครับพอดีมัดได้มัดแล้วก็ขน นะครับได้สะดวก ก็ โอเคเราได้ดูความสูงกันคร่าวๆเนาะแต่รับประกันเลยครับว่าต้นแข็งไม่ล้มนะฮะ นะครับถ้าปลูกแบบดำนะครับ ปลูกแบบดำต้นแข็งไม่ล้มนะครับไม่ล้ม ต้นแน่นมาก นะครับแต่ถ้าไปหว่านแน่นๆหว่านหนาๆอีก อันนี้ก็ไม่รับประกันนะ <laughs> ไม่รับประกันความหักล้มเนาะ เพราะว่าแปลงพื้นที่ใกล้ๆกันหรือว่าที่ผมเห็นเขาทำกันอยู่แถวนี้นะครับพื้นที่แถวนี้ก็คือ ล้มระเนระนาดนะครับข้าวนาปัง นะครับถ้าหว่านทีล้มแบบ นอนราบก็มี <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนนะครับผมก็ต้องรีบเกี่ยวนะครับรีบเก็บเกี่ยว แล้วก็รีบขนเข้าลานแล้วก็หาอะไรมาโปกไว้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ปลายเมษาเนี่ย ฝนจะมานะครับพายุฤดูร้อนจะมาก็ต้องรีบรีบกันหน่อย ชักช้าไม่ได้นะครับต้องดูฤดูกาล ต้องดู <laughs> สภาพอากาศด้วยนะครับ ทำนามันก็ต้องใช้หลายๆอย่างเนาะนะเป็นข้อจำกัดนะครับอันนี้คือนาปรังเนาะ นาปรังมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับในเรื่องของฝนฟ้า เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องคำนวณเวลาคำนวณวิธีการ ที่จะเก็บเกี่ยวให้เหมาะสม นะครับโอเค วัดความสูงกันไปแล้วก็คงจะ ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าน่าจะไปวัด ความ กว้างความยาวของเมล็ด ข้าวเหนียวหอมนาคากัน นะครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนผมก็เก็บพันธุ์ข้าว ไปแล้วนะครับ โอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ